เฮ้ยเจอปิกาจูวะ เอาดิ1-1ปะล่ะ 1-1ปะล่ะ เพื่อนจะยอมแพ้แล้วเหรอเพื่อน ใจเย็น นี่เกมแรกของเรานะ อ้าว ตกลงเพื่อนโหวตยอมแพ้นะครับ สำหรับระบบ มันจะมีระบบของเกมนี้ด้วยนะครับเมื่อกี้ยอมแพ้ไปอ่ะเนี่ย Battle Item มันจะมี Potion เพิ่มเลือด อันนี้เพิ่ม Attack เพิ่ม Speed อันนี้เหมือนฟาร์มปะใช่เหมือนฟาร์ม ไอเทมฟาร์มไอเทม แฟตนี่จะใช้ได้ทุกตัวนะครับแนะนำให้ใช้ eject flat นี่ครับ ใช้ทุกคน smoke ไหม heal เหรอ ส่วนมากเขาจะใช้แฟตกันนะครับทุกเกมเลย ที่เป็น Battle Item จะใช้แฟต นี้มันจะมีระบบ Health Item จะเป็น เหมือน rune อะให้เราเลือก rune สายโจมตีสาย skill เนี่ย เราติดตั้งได้นะครับในหน้าจอ Battle เนี่ย Change Pokemon เราเลือกปิกาจูนี่ครับ เลือกกระดิ่งนี่ เหมือนตีเราได้เลือดด้วยปะ อันนี้ก็ Increase SP Attack SP นี่คือแบบสาย skill อะ SP Attack ไป 5% ตีแรงขึ้น อันนี้ After Pokemon Unite Move คือถ้าใช้ Unite Move นี่ก็คือ Anti นะครับถ้าใช้ Anti ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น 7% เรามาลองเล่นกันอีกตาหนึ่งนะครับ ไปเล่นธรรมดาก่อน warm เดี๋ยวข้างหน้าจะมาเล่น rank ให้ดูนะครับไปปิกาจูของเรานี่ครับเราสามารถเซตได้อันที่ Battle Pep เนี่ยเลือก Eject นะครับทุกคน ส่วนไอเทมนี่ผมก็ตามนี้ก็ได้ครับส่วน Move Set เนี่ย นี่จะมีสกิล1จะเป็นสกิล แรกนะครับพอเลเวล4เราจะเลือกได้ว่าเราเล่นสายไหน ส่วนตัวผมชอบ Thunder นะครับ เป็นสกิลวงกว้าง แต่ของ Electro Ball เนี่ยจะเป็นสกิลล็อกเป้า ไอ้ Volt Tackle ก็เป็นสกิลล็อกเป้านะครับแต่ผมชอบสกิลวงกว้างของพิกาจูมากกว่า แล้วก็ ulti แล้วก็มี passive skill โอเคเลือก Thunder Save แล้วก็ ไปข้างบน Confirm โอเคครับเวลาเหมือนเดิม10 นาที go ครับสกิล1ไปก่อนเลยครับเราไปบนเหมือนเดิมครับ ไป เอพร้อมไปก่อน เรามากับ คุจิกิดานิ ไป จะแบ่งเพื่อนตีก็ได้นะครับหรือเราจะลาดเพื่อนก็ได้ใครฆ่าได้ได้บอลนะครับ เราก็มี9บอลแล้วเนี่ย หลังชื่อเพื่อนก็จะมีบอลบอกว่าเพื่อนมีบอลเท่าไหร่ เรานี่ขี้ลาดจริงๆเลย โอเคครับตอนนี้เรามี17บอล โอเคเราล็อกหลบมาทางข้างบนนะครับ เราแอบซ่อนอยู่ในป่า เฮ้ยข้างบนมันมามีกบน้อยตัวเดียวอ่ะ เอาเราล็อกไปเฮ้ย ชุดไม่ทันวะเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นเราแล้ว เอาดิ Thunder โอ้โห เฮ้ยกบน้อยตีแรงจังถอยถอยถอย ถอยก่อนเพื่อนเฮ้ยเพื่อนมันมาอย่าลืมดู minimap ด้วยนะครับทุกคน เกม MOBA นี่สำคัญต้องดู minimap เฮ้ย ขังไว้ Thunderbolt Thunder เฉยๆเฮ้ยลูคาริโอมึงอ้อมป่าเหรอ เฮ้ยมาเล่นอะไรอยู่นี่ ขัง Thunder แตกหนึ่ง โอเคครับ บุกเลยครับเพื่อนเขาตาย เฮ้ย เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน อย่าห้าวอย่าห้าวเอ้ยมีคนกดไลค์ด้วย เอาขังสิครับ เฮ้ยแรงนะเนี่ยลูคาริโอเฮ้ยเฮ้ยมาแฟตนี้ครับเข้าป้อม เราตีไกลเราต้องยืนอยู่ไกลๆครับเฮ้ย เฮ้ย จับผิดตัวอ้าวแตก อย่างนี้ได้โอกาสครับบอล30ลูก เข้าป้อมกดค้างไว้นะครับกดค้างเพื่อชูด นี่30ลูกไปเลย แล้วก็ได้ Thunderbolt แล้วเราก็ มาลัด มอนฝั่งเขาด้วยยังไงล่ะเหลืออีก5ลูกเฮ้ย เกิดเร็วจังเลยเนี่ย โอเคเรามี3เว้ยเพื่อนเยอะเอาดิ ชูดสิครับเฮ้ย มันสกัดไว้ได้ ชูดไปแล้วเว้ย15ลูกเฮ้ย คาบิกอนเข้าหลังเฮ้ยเอากบก่อนกบจะตายแล้วมีกบแตก เดี๋ยวคาบิกอนกับนกมาเฮ้ยถอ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 ย วิ่งยาวๆเลย โอเคเข้าป้อมได้เกาะเอา stun ไปดิ skill ไม่โดนเฮ้ยหลบได้หลบได้ เรา get berry ก่อนเลยครับ เอา take berry 2มึงบุกเข้าป้อม ไอ้นี่เป็นไงล่ะ เจอ step ถ้าฝ่ายตรงข้ามเข้ามาหลังป้อมเราเขาจะโดน nerf ความเร็วนะครับจะวิ่งช้าลง หนียากอะ บอกเลย ป้อมเขาจะแตกแล้วครับเราอ้อมมาเฮ้ย stun โดนวะเอาดิ เฮ้ย เฮ้ยวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆเข้าป้อมเข้าป้อมเพิ่มก่อนแล้วช่วยเพื่อนได้ครับ นี่เป็นไงอะ Thunder เฮ้ยนกมาว่ะเฮ้ยนกมันเอาเราแล้วว่ะ เอาดิมี ulti มาเป็นไงล่ะ เออแตก แตก3เป็นไงล่ะ โอเคครับไม่มีตัวแล้วครับ วิ่งไปชูดเลย เพื่อนชูด25ลูกโอเคป้อมแตกนะครับ โอเคเรา มาเอาโลตอนต่อ โอเคมา เรียกเพื่อนมาช่วยเอาโลตอนนะครับ โอเคโลตอนตายแล้วเฮ้ยลูคาริโอเข้า เฮ้ย เอาดีเรามีเยอะกว่า stun thunder โอเคแตก ตามโลตอนไปเลยครับ โลตอนเข้าป้อมเราจะ ชูดบอลไม่ต้องชาร์จเลยครับถ้าเรายิ่งมีบอลเยอะยิ่งชาร์จนานมีโลตอนนี้กดปุ๊บโยนปั๊บ40 ลูกอีก10 ลูกป้อมแตก ไม่มีบอลกับเขาเลย นะครับอุ้ย ปาบิคอนมา3-1สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ เฮ้ย อันนี้ไม่มีบอลสมควรฆ่าไหมเนี่ยไม่มีบอลไม่ฆ่าได้เลยนะ เฮ้ยไอ้ กบมี10 บอลวะ เราไปช่วยล่างดีกว่าไหมป้อมล่างยังไม่แตก เฮ้ยมี10 ลูกก็จะชูดอะ ไปเลยนี่ เฮ้ย เฮ้ยนกโดนนกไล่เอาดิ ฟ้าผ่าไปเลย เก็บแอนตี้ไว้นะครับ จะมี2 นาทีสุดท้าย จะมีบอสเกิดนะครับ เป็นเหมือนโลชานอะ จากโลชานหรือเปล่า ชูดไปก่อนเฮ้ย เฮ้ยโดน skill ใครวะเนี่ย นี่ไง ทำอะไรโลตอนเป็นไงนี่แตก น่าสงสาร โอเค เมื่อกี้เหมือนมีประกาศอะไรว่าเรานำอยู่ มันไม่มีแต้มโชว์นะครับแต่จะมีประกาศว่าเรา แต้มเรานำหรือแต้มเราตาม เอาดิเดือดเดือด เวลห่างแล้ว เอาเหลือป้อมสุดท้ายป้อมสุดท้ายจะไม่แตกนะครับจะชูดได้เรื่อยๆเราทำคะแนนได้เรื่อยๆนี่ผมมี48ลูกดูใช่เอ้ยมีโลตอนเข้าป้อมชาร์จแป๊บเดียวชูด เอ้ยโดนไล่แล้ว นี่ครับทุกคนดูที่กลางแมปนะครับเนี่ย จะมีคาวดาวอยู่นี่ จะมีบอสเกิดอีก 16-15 วินะครับ นี่มาดูกัน นี่บอสเกิดแล้วครับเป็นแซปโดสครับ เอ้ยถ้าฆ่าแซปโดสได้จะได้บอล30 ลูกนะครับ แล้วก็ป้อมทุกป้อมของฝ่ายตรงข้ามจะ ชูดแบบไม่มี cooldown นะครับ เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยเลย รีบบอกเพื่อน มันจะตายสู้ไม่ได้ โอเคเอาดิเพื่อนอ้าวแตก อ้าวนกไปไหนแตก โอเคเลือดก็จะหมดมากับฐานได้ไหม มากับฐานให้เฮ้ยฝ่ายตรงข้ามเขา เล่นแล้วว่ะ เขาโดดไปตรงกลางได้นะครับ นี่ แซปโดดยังไม่แตกแอนตีไปเลยครับ เอาดิกบแตก เล่นแซปโดด ไอ้นี่ครับได้บัฟแซปโดดนะครับ นี่จะมี cooldown ขึ้นตรงป้อมฝ่ายตรงข้ามนะครับคือเราจะ shoot ได้ไม่มี cooldown เลยเฮ้ยแล้วก็ แปดไปชูด อ้าวแตก <laughs> นัวกันหน้าป้อมเขาแล้วเราจะไปช่วยทันไหมเนี่ย ไม่น่าจะทันนะครับกลัวเราจะเกิด นี่เป็นไงครับตัวผมค่า10 assist 7โอเคมีเนี่ย โอ้โห ลิซาดอน ค่า14เลยวะ นะครับอีก7 5 4เฮ้ยนก มันชาร์จเตรียมชุด ไม่ทัน ไงล่ะคะแนน โอเค700 ต่อ 155ชนะใสๆครับ ยังไงครับเพื่อนโหด ยังไงให้เพื่อนแบก <laughs> นี่เฮ้ยเป็นผู้หญิงด้วยว่ะ เก่งนะเราเนี่ยเป็นผ่านกอก็จะได้กาชามาสุ่มกาชากัน กางเกง ครับก็จะมีเครื่องแต่งกายนะครับ ก็แต่งได้ ตามชอบเลยเนี่ยมีเซ็ต หรือเราจะแต่งเองก็ได้มีหมวกเนี่ย หมวกผมก็ใส่ผมทองไปนี่ ชุดเหลือง เหลืองละ ไม่เท่มีเป็นเสื้อกั๊ก มีแจ็คเก็ตของผม ส่วนเสื้อในใส่เป็นเสื้อเชิ้ต ส่วนกางเกงที่ผมได้เมื่อกี้ก็เป็นกางเกงยีนนะ นี่เป็นไง ยังกะไมกี้คูลเราไม่ใส่รองเท้าอยู่แล้วเพราะเราจะใส่รองเท้าแตะนี่เป็นไง เท่ระเบิด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าชอบเกมนี้หรือเปล่า ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่นตัวอื่นให้ดูนะครับ